ยิ่งสายยิ่งเยอะค่ะ ยิ่งสายยิ่งเยอะ เต็มไปหมดเลย ยิ่งสายยิ่งเยอะ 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 อยู่รอบๆตัวเลย ตะเว็นกำลังสิขึ้น โอ้ ยิ่งสายยิ่งเยอะ ยิ่งสายยิ่งเยอะ ยิ่งมีเยอะ อู้ย ตอนนี้ไม่เห็นต้นไม้เลย อู้หู ไม่เห็นต้นไม้เลยตอนนี้ ทุกท่าน ดูค่ะ ดู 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 ทะเลหมอก ชมทะเลหมอก มองไม่เห็นต้นไม้เลยค่ะ โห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  ทะเลหมอก วันนี้วันที่ 14/1/2023 เริ่มมีแบบนี้มา2 วันแล้วนะคะ เมื่อวานนี้วันที่ 13 ก็เริ่มมี วันนี้วันที่ 14 มีอีก เมื่อวานนี้อำเภอเมือง วันนี้อำเภอชุมแพ ชมหมอกตอนเช้าเช้า ไปดูทะเลหมอก โอ้ ต้นไม้แทบมองบ่เห็นเลยจ้า ต้นไม้แทบจะมองไม่เห็นเลย ยิ่งกว่าอยู่เขาค้อครับ ดูกันให้จุใจเลยค่ะ ดูให้จุใจเลย ภาคอีสานขอนแก่น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ